สวัสดีค่ะ ช่องวิถีชาวสวน channel นะคะ มื้อนี้แม่นาสิพามาเกี่ยวข้าวด้วยเครื่องตัดหญ้านะคะ อันนี้นะคะ ที่พ่อต้นเราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สิเป็นลักษณะนี้ค่ะ เป็นแถวเป็นแถวเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้นะคะ ตัดแป๊บเดียวค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เอาก็มาเบิ่งพ่อต้นนะคะ เกี่ยวข้าวนะคะ มาเบิ่งเลยค่ะนี่ เป็นลักษณะนี้นะคะ ก็เกี่ยวข้าวนะคะ แป๊บเดียวค่ะ นี่นะคะ เกี่ยวบ่ได้ยากค่ะ ตัดเวียงเวียงไปแล้วก็สิเป็นแถวผู้เดียวเลยค่ะนี่ นี่นะคะ เสียงสิค่อยจังหน่อยนะคะนี่ เสียงเครื่องมันดังค่ะ นี่นะคะ ลักษณะในการเวียงค่ะ ตอนนี้พ่อต้นก็กำลังเกี่ยวข้าวนะคะ อันนี้นะคะนี่ ใกล้สิแล้วล่ะค่ะ สิใช้เวลาสิบ่ฮอด 30 นาทีนะคะ ให้นี่ อันนี้ค่ะ สิเป็นแถวแถวจังสีนะคะ สาเหตุที่แม่นาใส่เครื่องเกี่ยวนะคะ เอารถเกี่ยวส่วนมากมีแต่ขี้หินเต็มเลยค่ะ ปีกายนะขี้หินนะคะ จนกินบ่ได้จนได้ขาย อันนี้แม่นาสิเอาไปกินเองนะคะ อันนี้ค่ะ พ่อต้นก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอีกบ่โดนก็แล้วล่ะค่ะนี่ แม่นาสิตากไว้สองแดดค่ะ สิพอดีเลยนะคะ นี่สองแดดนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่นาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ